สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันในวันนี้นะคะ เราจะมาพิจารณาแนวคิดสำคัญจากข้อเขียนของอิหม่ามฆอซาลีค่ะ จากยาอัยยุฮัลวะลัดตอนที่ 4ซึ่งเป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆว่าการกระทำความดีของเราเนี่ยมันเพียงพอที่จะนำไปสู่สวรรค์ได้ไหม หรือว่าจริงๆแล้วทุกอย่างขึ้นอยู่กับความเมตตาของอัลลอฮ์เท่านั้น
ครับ สวัสดีครับ ประเด็นนี้น่าสนใจจริง ๆ ครับ เพราะมันเป็นเรื่องของความสมดุลเนาะระหว่างความพยายามของเราเองกับพระประสงค์ของพระเจ้า ซึ่งก็เป็นคำถามที่อยู่ในใจของผู้ศรัทธาหลาย ๆ คนเลย
ค่ะ แหล่งข้อมูลของเราก็คือคำสอนที่อิหม่ามเขียนถึงศิษย์โดยตรงเลยนะคะ เราจะมาสำรวจมุมมองของท่าน ผ่านทั้งอัลกุรอานแล้วก็หะดีษเพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้มากขึ้น
ครับผม
เอาล่ะค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ อิหม่ามท่านเริ่มต้นด้วยการอ้างอิงโองการหนึ่งที่ดูเหมือนจะเน้นเรื่องความพยายามของมนุษย์มากๆเลย คือในซูเราะห์อันนัจมะโองการที่ 39 ที่ว่า แท้จริงไม่มีสิ่งอันใดที่มนุษย์จะได้รับนอกจากสิ่งที่พวกเขาได้ขวนขวายไว้แล้ว ฟังดูเหมือนว่าผลลัพธ์นี่ขึ้นกับการกระทำเราล้วนๆเลยนะคะ
ท่านบอกว่า แม้จะมีนักวิชาการบางท่านมองว่าโองการนี้อาจจะถูกยกเลิก หรือมันซูกไปแล้วนะครับ
อ๋อค่ะ มันซุก
ครับ ซึ่งเป็นแนวคิดทางวิชาการนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นท่านก็ชี้ว่ายังมีโองการอื่นๆ อีกเยอะเลย ที่ยืนยันว่าการทำความดี การประกอบกรรมดีเนี่ยสำคัญมาก
มีตัวอย่างอื่นๆอีกไหมคะ
ๆ มีครับ อย่างในซูเราะห์อัลกะฮัฟ โองการ 110 ที่บอกว่า ผู้ใดหวังที่จะพบพระผู้อภิบาลของเขา ก็ให้เขาประกอบการงานที่ดี หรือในซูเราะห์อัตเตาบะห์โองการ 95 เป็นการตอบแทนตามที่พวกเขาได้ขวนขวายไว้ พวกนี้ก็ชัดเจนนะครับ ว่าการกระทำที่ดีนี่สำคัญ
ชัดเจนค่ะ แล้วก็มีเรื่องหลักปฏิบัติ 5 ประการของอิสลามอีกใช่ไหมคะ พวกนี้ก็เป็นการปฏิบัติทั้งนั้นเลย
ถูกต้องครับ ชะฮาดะห์ละหมาด สกาด ศิลดฮัจญ์ทั้งหมดคือการปฏิบัติ แล้วก็นิยามของอีมานหรือศรัทธาเอง ก็ไม่ใช่แค่เรื่องในใจ หรือแค่คำพูด แต่รวมถึงการปฏิบัติด้วยอวัยวะด้วย
ค่ะ
คือมันแยกกันไม่ออกเลยครับ ระหว่างศรัทธากับการปฏิบัติ
แต่ตรงนี้เหมือนจะมีจุดที่ต้องระวังนิดหนึ่งใช่ไหมคะ เพราะอิหม่ามท่านก็เหมือนจะเตือนว่า อย่าเพิ่งด่วนสรุปไปทางใดทางหนึ่ง
ใช่เลยครับ อันนี้สำคัญมาก ท่านอิหม่ามฆอซาลีเนี่ย ท่านย้ำเลยว่าไม่เคยมีใครบอกนะ ว่ามนุษย์เราจะเข้าสวรรค์ได้ด้วยการกระทำอย่างเดียว โดยที่ไม่ต้องอาศัยความเมตตาจากอัลลอฮ์เลย อันนี้ไม่ใช่
อ๋อค่ะ แล้วจุดที่ท่านเน้นจริง ๆ คืออะไรคะ
จุดสำคัญที่ท่านเน้นคือศรัทธาชนนั้นเขาจะได้เข้าสู่สวรรค์ด้วยพระกรุณาอย่างล้นพ้นแห่งอัลลอฮ์ตะอาลา และด้วยความเมตตาอารีแห่งพระองค์ คือความเมตตาของพระเจ้าเนี่ยแหละครับ คือปัจจัยหลักเลย
อ้าวแล้วถ้าความเมตตาคือหลัก แล้วการกระทำของเราล่ะคะ มีความหมายยังไง มันเหมือนกับว่าเราทำดีเพื่อแลกกับความเมตตาหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ ท่านอิหม่ามอธิบายความเชื่อมโยงตรงนี้ได้น่าสนใจมาก ท่านบอกว่าความเมตตาของอัลลอฮ์เนี่ยมีอยู่แน่นอน แต่ว่าจะไปถึงใคร ก็คือจะไปถึงผู้ที่เตรียมตัวและวางตัวให้เหมาะสม เพื่อรอรับความเมตตานั้น
เตรียมตัวให้เหมาะสม หมายถึงยังไงคะ
ก็คือการปฏิบัติตามคำสั่ง ใช้ชีวิตตามหลักศาสนา หลีกเลี่ยงสิ่งห้าม มีความภักดี แล้วก็ที่สำคัญคือ มีความบริสุทธิ์ใจในการทำอิบาดัตเหมือนกับในอัลกุรอานที่บอกว่า แท้จริงความเมตตาแห่งอัลลอฮ์นั้น ใกล้ที่สุดกับผู้ที่ประกอบความดีงาม อัลอะรอฟ 56
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเราต้องทำตัวให้คู่ควรหรือเตรียมภาชนะให้พร้อมรับความเมตตานั่นเอง
ประมาณนั้นเลยครับ คือมันไม่ใช่เรื่องว่าจะเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ระหว่างการกระทำหรือความเมตตา แต่มันไปด้วยกัน ความเมตตาของพระเจ้าเป็นสิ่งจำเป็นสูงสุด ขาดไม่ได้เลย แต่การกระทำดีความพยายามของเรา คือวิธีที่เราแสดงออกถึงความศรัทธา และเตรียมตัวเองให้พร้อมรับความเมตตานั้น
สรุปแล้วจากการที่เราได้สำรวจข้อเขียนของอิหม่ามฆอซาลีวันนี้ ก็ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะว่า แนวคิดเรื่องความรอดในอิสลามเนี่ยมันเป็นการสร้างสมดุล คือต้องเชื่อมั่นในพระเมตตาอันไม่มีที่สิ้นสุดของอัลลอฮ์แล้วก็ต้องรับผิดชอบในการขวนขวายทำความดีด้วยตัวเองด้วย
ใช่ครับ การกระทำที่ดีไม่ใช่การจ่ายเงินเพื่อซื้อสวรรค์
ค่ะ แต่มันคือการแสดงออกถึงความศรัทธา ความจริงใจ และเป็นการเตรียมพร้อมที่จะเป็นผู้ที่เหมาะสมจะได้รับพระเมตตาจากพระองค์
เป็นข้อสรุปที่ให้ความกระจ่างมากเลยครับ
ครับ และเรื่องนี้ก็น่าจะนำไปสู่คำถามให้เราได้ขบคิดกันต่อได้อีกนะครับ ว่าแล้วไอ้ความบริสุทธิ์ใจ หรืออีคลาสที่อยู่เบื้องหลังการกระทำของเราแต่ละอย่างเนี่ย มันมีบทบาทสำคัญแค่ไหน ในการที่จะทำให้เราเข้าใกล้ความเมตตาของพระองค์มากขึ้นไปอีก เป็นประเด็นที่น่ากลับไปใคร่ครวญในชีวิตประจำวันของเราจริง ๆ ครับ